ดีแล้วเทพเทวาสุลาลัย เราขอบใจ ที่พวกท่านต่างมีจิตคิดรวมการ ขณะนี้โอรสของท้าวมัคควานพระอาทิตย์ และพระพาย ไปบังเกิดเป็นขุนกระบี่รอพระนารายณ์อยู่นครขีดขิน คือพาลีโอรสของอมรินทร์และสุครีบลูกพระอาทิตย์ อีกทั้งวายุบุตรผู้เรื่องฤทธิ์ชื่อว่าหนุมานให้เป็นทหารหน้า ต่างรอเฝ้าพระจักรา อวตาร เราขออำนวยอวยพรท่วนทุกท่าน จงเรืองฤทธิ์ เมื่อเข้าต่อสู้กับหมู่อสุรี แม้นต้องประสบ พบอันตราย หากพระพายพัดต้องช่วยป้องกัน ให้รอดฟื้นคืนวัน พ้นสรรพภัย